สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ เมื่อเช้านะคะไทยก็ได้ไป เลือกตั้งนะคะที่เขต ใกล้ๆบ้านนะคะ ก็ได้เดินเลาะนะคะ เลาะดูชมบรรยากาศ รอบๆนะคะ ไทยก็มีความคิดนะคะว่า วันนี้ ไทยจะมาพูดนะคะ สำหรับ ใครนะคะที่ อยู่กับสามีต่างชาตินะคะแล้ว ไม่ว่าคุณจะย้ายมาแล้ว หรือว่ายังไปไปมามาแล้ว เป็นห่วง เรื่อง ยูกยา ในการกินในการไปหาหมอเวลาที่อยู่ในเมืองไทยนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ ต่างจังหวัดนะคะ โดยส่วนตัวนะคะไทยอยู่อุบลนะคะ ไทยจะบอกว่าคุณจะกินยาจากเมืองนอกมาหรือว่า ซื้อยาหรือว่ามียาประจำหรือว่าคุณไม่ได้เป็นอะไร ไทยจะบอกว่าอันดับแรกเลย เพื่อนๆทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะมีประกันสุขภาพหรือว่าไม่มี อย่าได้กังวลนะคะเพราะว่าถ้าคุณคิด เรื่องยูกยาการรักษานะคะเพื่อนๆมันจะทำให้การใช้ชีวิตเนี่ย ลำบาก เพราะไทยจะบอกว่าท้ายที่สุดแล้ว เมื่อวันที่ทุกคนป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว การรักษามันมาถึงนะคะ หมอหรือว่าโรงพยาบาลนะคะ มันจะมีทางออกของมันค่ะเพื่อนๆว่า คุณจะจนคุณจะรวยคุณจะจ่าย เป็นงวดงวด รักษาเป็นครั้งคราวหรือว่า รักษาให้เสร็จก่อนจะอยู่หรือเป็นจะตายหรือไป ค่าใช้จ่ายมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะเพื่อนๆมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ เราไม่จำเป็นต้องพูดถึงเพราะว่า บางครั้งน่ะคนเราอ่ะการใช้ชีวิตนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่า วันนี้พรุ่งนี้ดีกว่าที่คุณจะคิดว่าโอ๊ยฉันไม่อยู่เมืองไทยหรอกเพราะว่าฉันไม่มีเงินรักษาในเมืองไทยค่ารักษามันแพง สามีฉันไม่มีประกันฉันไปดีกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  ก่อนที่คุณจะไปน่ะ คุณมีทางออกกับที่นู่นดีกว่าที่นี่เหรอ นะคะเพื่อนๆคิดให้ดีนะคะไทยแค่จะบอกว่าอย่าเอาเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยการรักษาในโรงพยาบาลมาเป็นปัญหากับการใช้ชีวิตนะคะสำหรับต่างชาติที่อายุเยอะ แล้วก็กังวลกับการดูแลรักษานะคะ เมื่อวันนั้นมาถึงนะคะเพื่อนๆ ไทยจะบอกว่า ในวงการแพทย์นะคะ มันจะมีจรรยาบรรณนะคะที่ ต่อให้คุณมีเงินหรือไม่มีเงินนะคะเพื่อนๆเขาก็รักษาคุณอย่างเต็มความสามารถ ค่าใช้จ่าย มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่คุณจะจ่ายทีหลังหรือว่ามีการทำสัญญา เท่าที่คุณหาได้ไทยพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าไทยจะมาบอกว่าเฮ้ยอยู่เหอะ ยังไงซะเขาก็ไม่คิดคุณเยอะหรอกแค่บอกว่าไม่มีเงินไม่ใช่นะคะเพื่อนๆไทยแค่จะบอกให้เพื่อนๆสบายใจว่า อย่าไปกังวลเรื่องตรงนั้นมาก เรามาโฟกัสกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน แล้ว การ อยู่การ ดำเนินชีวิตการหารายได้เพื่อที่จะมาใช้จ่ายอย่างนี้ดีกว่าแทนที่เราจะมากังวลนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ไทยจะมาบอกว่าใครที่กินยาจากเมืองนอกนะคะหรือว่าเคยรักษาเมืองนอกก่อนอื่นนะคะ ไม่ต้องกังวล ถ้าคุณมาแล้ว คุณอาจจะเอายามา3เดือน5เดือนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วพอยาหมดนะคะสิ่งแรกที่คุณจะทำ ถ้าคุณอยู่ ในเมืองหลวงในกรุงเทพนี่คือสะดวกมากเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะเดินเข้าไป ซื้อในร้านใหญ่ๆนะคะ หรือ แต่มันต้องมีใบเขาเรียกว่า ใบหมอสั่งนะคะก็คือใบสั่งยาจากคุณหมอเนาะเดี๋ยวนี้ว่าคุณกินยานี้จริงแล้วก็ คุณอาจจะต้องโชว์ ซองยาอันเก่าว่าคุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้มาแล้วคุณต้องการที่จะซื้ออะไรอย่างนี้นะคะหรือถ้าคุณอยากรู้ระดับ การใช้ยาของคุณจะลดจะเพิ่มหรือว่ากระไรนั้นคุณแค่เดินเข้าโรงพยาบาลที่คุณไว้ใจไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือว่า รัฐบาลเดี๋ยวนี้การรักษาก็คุณภาพเท่ากันนะคะเพื่อนๆบอกเลยนะคะก็เดินเข้าไปแล้วก็ อาจจะมีการซักประวัติครั้งแรกมันอาจจะต้องใช้เวลานะคะว่า background ของคุณเป็นอะไรมา แล้วณขณะนี้คุณกินยาอะไรอยู่นะคะแล้วอนาคตคุณวางแผนกับการ ดูแลสุขภาพและการกินยา ไปแนวไหนนะคะก็คือประมาณนี้แล้วคุณหมอเขาจะมีส่วนร่วมในการจัดยาเพิ่มหรือลดขนาดให้คุณแล้วคุณก็พินิจพิจารณากับเขา ในการใช้ของเรานี่คือแล้วก็เราจะซื้อยากับทางโรงพยาบาลก็ได้ นะคะถ้ามันไม่แพงแต่ถ้าคุณคิดว่าแพงคุณก็ให้คุณหมอเขียนใบสั่งยาแล้วคุณไปซื้อข้างนอกก็ได้นะคะนี่คือทางออกที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองง่ายมากนะคะ ส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดเหมือนไทยอย่างนี้นะคะไทยอยู่อุบลนะคะ จริงๆก็ต้องบอกว่ามันสะดวกกว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาอยู่ตาม หมู่บ้านอีกด้วยซ้ำไปนะคะไทยบอกเลยว่า ถ้าคุณอยู่ในเมืองนะคะในเมืองแบบเนี้ยนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ คุณจะมาบอกว่าอุ๊ยฉันไม่ไว้ใจการรักษานู่นนี่นั่นคุณ อย่าดูถูกไปถ้าคุณยังไม่เคยก้าวเข้าโรงพยาบาลแล้วคุณยังไม่ได้คุยกับคุณหมอ เฉพาะทางในส่วนที่คุณรักษาอยู่นะคะอย่าไปกลัวจงเดินเข้าไปฝากประวัติแล้วพบกับคุณหมอท่านใดท่านหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณแล้วพูดคุยถ้าคุณพูดคุยแล้วรู้สึกว่า หมอคนนี้รู้เรื่องนะ พูดแล้ว ทันฉัน รู้เรื่องว่าฉันเป็นมายังไงเข้าใจ เบื้องหน้าเบื้องลึกอะไรประมาณนี้คุณก็จัดเลยค่ะรักษาเลยนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่เหมือนเขายังไม่ใช่ภาษาเขายังไม่ดีนู่นนี่นั่นปลาปลาปลา คุณก็ลองไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งคือมันมีเยอะมันมีหลากหลายนะคะเพื่อนๆแล้วต่อให้เป็นรัฐบาลต่างจังหวัดนะคะภาษาอังกฤษของคุณหมอก็เป๊ะ แถมมีแผนกต่างชาติด้วยนะ จะบอกให้ขอโทษ อย่าเชียวนะคะ คุณอย่าได้กังวลเรื่องยาว่ายาจะหมดหรือว่าถ้าฉันตายไม่มีใครรักษาฉันได้นะคะหรือว่าโอ้โห ฉันไม่มีเงิน ฉันตายแน่ๆฉันอยู่เมืองไทยไม่ได้ฉันกลับประเทศดีกว่า คุณ คิดดีๆนะคะก่อนที่คุณจะวิ่งไปวิ่งมานะคะคุณเอาให้แน่ว่าชีวิตคุณเนี่ย คุณต้องการความสงบสุขชีวิตบั้นปลายที่ไหนนะคะ คือพอเราตัดสินใจได้แล้วนะคะ เรื่องการรักษาหยูกยามันไม่ใช่ปัญหานะคะ คือไทยจะบอกว่าอย่าไปกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเหมือนที่ไทยบอก แล้วก็ อย่าไปกังวลเรื่อง หมอโรงพยาบาล เกี่ยวกับเขาจะรักษาดีไม่ดียาเขาเป็นยังไง เดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าคุณเคยซื้อยานะคะ คุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อตามโรงพยาบาลเอกชนให้มันแพงนะคะ ไทยแนะนำเลยนะคะ สามีของไทยเนี่ยนะคะ รักษาที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ สุขุมวิทซอย 49 มาตลอดชีวิตของแกนะคะ ณ ขณะนี้นะคะก็ 72 นะคะ ก็ ตอนนี้ก็คือบางทีก็ 6 เดือนครั้งนะคะ หรือว่าปีละครั้งไปเช็คทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไปดูนู่นนี่นั่น ก็ถือว่าไม่แพง เสียแค่ค่าหมอแล้วก็ค่าเครื่อง ตรวจเช็คค่าเช็คเลือดค่านู่นนี่นั่นนะคะ แต่โดยรวมแล้วยาเราจะมาซื้อ ที่บ้านเราที่อุบลนะคะ เราจะมีเจ้าประจำเมื่อก่อนน่ะไทยซื้อเจ้าในเมืองนะคะ เดี๋ยวนี้ไทยก็ซื้อใกล้บ้าน ไทยมีของ บริษัทเภสัชชุมชนนะคะ เพื่อนๆก็คือ ตัวยาที่ สามีของไทยเนี่ยกินจากสมิติเวชนะคะ เราจะมีไลน์กับเขานะคะเพื่อนๆ เราก็สั่งจากเขาก็คืออาทิตย์หนึ่งไม่เกินอาทิตย์ก็ได้ แล้วราคาก็คือถูกกว่า จากโรงพยาบาลด้วยซ้ำไป ก็ถือว่าดีงามมากแล้วก็สะดวก ไทยจะบอกว่าถ้าคุณมี สามีต่างชาติที่อายุเยอะแล้วมาอยู่เมืองไทยนะคะ การใช้ชีวิต การรักษาพยาบาลนะคะ คุณต้องวางแผนแล้วก็ต้องคิดออก และต้อง รู้ว่า สามีคุณกินยาแล้ว ร้านที่คุณจะต้องติดต่อในการซื้อ หรือว่าคุณหมอที่คุณจะไปหา หรือว่าโรงพยาบาลที่คุณจะไปฝากชีวิตในเวลาฉุกเฉิน คุณต้องรู้แค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่า โอ้ ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่มีประกัน bye bye Thailand ฉันไปแล้วนะ อยู่ไม่มีอะไรให้ฉันเลย อย่าคิดอย่างนั้น ถ้าคุณคิดอย่างนั้น คงไม่มีใครอยู่เมืองไทยได้หรอกค่ะสงสัยต้องมีแต่คนมีเงิน คือคุณต้องเข้าใจนะ จรรยาบรรณ กฎหมายกับจรรยาบรรณของหมอ ต่อให้คุณไม่มีเงิน เขาก็รักษาคุณ เพราะฉะนั้น จงอยู่กับความเจ็บป่วยด้วยความห้าวหาญอย่าไปกลัวความตายอย่าไปกลัวความจนนะคะเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกแล้วก็พูดคุยกับเขาได้นะคะ โรงพยาบาลเขาไม่ใช่ คุณไม่มีเงินออกไปอะไรไม่ใช่นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ เขามีจรรยาบรรณในการรักษาเพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลไทยแค่มาพูดให้กำลังใจ ใครที่กำลังกังวลเรื่องแบบนี้นะคะหรือว่าสามีต่างชาติมาอยู่เมืองไทยหรือไปไปมามาเกี่ยวกับการหาหมอการกินยาอะไรอย่างนี้นะคะในฐานะที่ไทยคนหนึ่งที่สามีเองนะคะก็ รักษาโรงพยาบาล ดีมาก่อนแล้วทุกวันนี้ เราก็ค่อยๆรู้แนวทางในการซื้อยาและคุณหมอจริงๆอ่ะต้องบอกเลยว่าคุณหมอทางโรงพยาบาลสมิติเวชด้วยซ้ำไปที่แนะนำนะคะก็คือเป็นการแนะนำในการใช้ชีวิตของเราในการซื้อยาในการไปหาหมอเพราะ เราก็บอกเขาตรงๆว่าคุณหมอสามีฉันน่ะ ไม่มีประกันนะฉันมีเงินสด ถ้าฉันวิ่งไปวิ่งมาทุก 2-3 เดือนฉันจนแน่เหลือให้ฉันใช้บ้างเถอะอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ พูดตรงๆคุณหมอก็แนะนำก็คือเป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองนะคะเพื่อนๆมันเป็นทางออกที่ดีมากก็ วันนี้หวังว่าเพื่อนๆได้ไปเลือกตั้งกันทุกคนนะคะไทยก็ไปเลือกตั้งกับพี่ข้างบ้านนะคะแล้วเราก็ได้เดินเลาะ รอบๆนะคะชม ความเจริญของโครงการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วเราก็มองใน โดยรวมนะคะว่าการอยู่ แล้วการมีชีวิตการไปการจากไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าคนนะคะเพื่อนๆมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวไทยก็เลยนึกเรื่องนี้ออกนะคะก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความกระจ่างในการใช้ชีวิตอีกแนวทางหนึ่งนะคะ มาพูดชั้นสองค่ะเพื่อนๆโจซี่มันชอบพันแข้งพันขา ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ